เข้าไม่ได้ครับ
ทำไมถึงไม่ให้แม่กับหนูเข้าไปล่ะคะ
แขกที่นี่มีแต่กระเป๋าหนักๆ พวกจนๆอย่างพวกคุณเนี่ย ไม่เหมาะกับที่นี่หรอกครับ ออกไปซะ
เออาโวยวายอะไรกันอะฮะ
ก็แม่ลูกคู่นี้น่ะสิครับ จะเข้ามาพักที่โรงแรมเรา แต่ผมดูแล้วไม่น่าจะมีปัญญาจ่ายนะครับ
ว่าไงพวกคุณ มีปัญญาจ่ายกันหรือเปล่าเนี่ย รู้ไหมว่าที่นี่ห้องพักขั้นต่ำก็ห้าพันแล้วนะ มีไหม
นี่ค่ะ ห้าพัน
ขอบคุณครับ ถ้าอย่างนั้นก็เชิญทางนี้เลยครับ ไปเปิดประตู นี่ครับ ตามมาเลยครับ เชิญครับ
ขอโทษนะคะ ไม่มีน้ำเหรอคะ
อ๋อ น้ำมีครับแต่ว่าต้องเสียตังค์เพิ่มนะครับ
เท่าไหร่คะ
ขวดละหนึ่งร้อยบาทครับ
เอาค่ะ
ได้ครับงั้นรอสักครู่นะครับ น้ำมาแล้วครับ สองขวด สองร้อยบาทครับ
ค่ะ
ผมวางตรงนี้นะครับ
ได้ค่ะ นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ
แม่คะ ทำไมน้ำดื่มที่นี่มันแพงจังเลยอะคะ
ของมันก็มีทั้งแพงแล้วก็ถูกนะลูก ไม่ต้องคิดมากหรอก เดี๋ยวเราเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ลงไปกินข้าวกันดีกว่า
ค่ะแม่
คุณลูกค้าจะรับอะไรเพิ่มอีกไหมครับ
ไม่ค่ะ เก็บตังค์เลยก็ได้ค่ะ
ครับทั้งหมด สองพันห้าร้อย ครับ
โหแม่ ทำไมมันแพงจังเลยอะคะ
ไม่เป็นไรลูก นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ
ไปลูก
ดูท่าทางจนๆไม่คิดว่าจะมีเงินเยอะขนาดนี้ ค่าอาหารก็แพง ไม่บ่นสักคำ แบบนี้ต้อง
ทอฝันลูก เดี๋ยวแม่ขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
แม่คะแม่ มีคนขโมยเงินแม่ค่ะ
เฮ้ย ทอฝันตามแม่มาเร็ว
รวยเลยเว้ย เฮ้ย
นี่คุณ
เฮ้ยอะไรของคุณเนี่ย มองหน้าผมทำไม ไปไหนก็ไปไปคุณไปมาจ้องหน้าผมแบบนี้มันเสียมารยาทรู้ไหม
ลูกสาวฉันบอกว่าคุณขโมยเงินฉันไป
เฮ้ยอะไรคุณมาพูดซีซัวอะไรอ่ะ เด็กเลี้ยงแกะ
หนูไม่ใช่เด็กเลี้ยงแกะนะ หนูเห็นกับตา แต่แค่หนูไม่กล้าโวยวาย เพราะหนูกลัวว่าคุณจะตีหนู
เอาเงินฉันคืนมาแล้วฉันจะไม่เอาเรื่องคุณ
อะไรกันนางแม่ลูกหัวหมอทำมาเป็นเข้าพักโรงแรมหรู อ๋อที่แท้ก็พวกมิจฉาชีพนี่เองฉันก็อุตส่าห์ให้พักในโรงแรม แล้วนี่มาอะไรกันยังจะมาใส่ร้ายฉันอีก
สรุปจะไม่คืนใช่ปะคะเงินอะ
คืนอะไรคุณผมไม่ได้เอาไป เฮ้ยนี่คุณพูดไม่รู้เรื่องเหรอผมบอกแล้วไงว่าผมไม่ได้เอาไปอ่ะ ฮะ อะไรยังจะไม่ฟังผมอีก
แม่คะ เป็นยังไงบ้างคะ
อะไรกันครับฮะแค่นี้จะเป็นจะตายแล้วเหรอ
คุณน้าใจร้ายอ่ะ ที่แม่หนูปวดท้องเพราะคุณน้านะ
แกอย่ามาปากดีนะนางเด็กเลี้ยงแกะสักทีนึงไหม
เฮ้ย หยุดหยุดหยุด นี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
คุณป้าคะช่วยพวกเราด้วยค่ะ ผู้ชายคนนี้ขโมยเงินแม่ไปค่ะ
คุณฝันเจ้าของโรงแรมเป็นป้าของเด็กนี่เหรอวะ
ใช่ค่ะ ป้าฝันเป็นพี่สาวแท้ๆของแม่หนู แล้วหนูก็เป็นหลานของเขาด้วยค่ะ
ทอฝันหนูจะกล่าวหาใครหนูต้องมีหลักฐานนะ
หนูมีหลักฐานนะคะ
นี่ในตาว นายเลวมากนะนายทำแบบนี้ได้ยังไง ฉันขอไล่นายออก
ไล่ออกยังไม่พอหรอกค่ะแบบเนี้ยต้องแจ้งความจับด้วย นอกจากขโมยเงินฉันแล้วเนี่ยยังคิดค่าน้ำในห้องด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ขวดละตั้งหนึ่งร้อยบาทเลยนะคะป้าฝัน
แล้วค่าอาหารฉันกินกับทอฝันแค่คนละจานแต่คิดตั้ง
สองพันห้าร้อยบาทค่ะ
เออคุณฝันครับผมผิดไปแล้วครับผมขอโทษจริงๆนะครับผมจะไม่ทำอีกแล้วครับเออยังไงก็อย่าอย่าส่งผมเข้าคุกเลยนะครับอย่าแจ้งตำรวจเลยนะครับผมผมขอร้องเลยครับ
ไม่มีการยกโทษอะไรให้ทั้งนั้นละค่ะ ทำผิดเนี่ยก็ต้องได้รับโทษไม่มีประนีประนอมทั้งนั้นไม่งั้นโรงแรมของพี่สาวฉันก็เสียชื่อ
ทอฝัน หนูโทรแจ้งตำรวจเลยนะ คนเลวๆแบบเนี้ยต้องนอนในคุกสถานเดียวเท่านั้น
ได้ค่ะป้าฝัน
ผมผมขอร้องนะครับอย่าทำแบบนี้เลยนะครับผมขอร้องนะครับให้โอกาสผมได้ไหมครับ
รปภ
ครับ
จับตัวไว้
เฮ้ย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 จับ
เฮ้ยคุณอย่า เฮ้ยคุณ
ไอ้บ้า ทำอะไรของนายเนี่ย
คุณนี่แหละทำอะไรของคุณ ผลักมาได้คนอุตส่าห์เข้ามาช่วย
อะไร ใครขอให้นายช่วย
ก็เธอนั่นแหละ จะโดดทำไมเนี่ยฮะ ดูท่าแล้ว อายุก็ยังน้อยอยู่เนี่ย พ่อแม่เธอรู้หรือเปล่าเนี่ยว่าเธอจะมาคิดสั้นแบบนี้เนี่ย
ไอ้เบือกเอ้ย ฉันไม่ได้คิดสั้นอย่ะเขาถ่ายละครกัน ดูนู่นนู่น
เฮ้ยอะไรวะน่ะ โอ้ยคัดคัด พักกองเลย โอ้ย
เห็นปะ
ถ่ายละคร
นี่เป็นอะไรของคุณเนี่ย
ไม่มืออาชีพซะเลยอะ บิวบอกผู้กำกับแล้วไงคะว่าเรื่องเนี้ยควรให้บิวเป็นนางเอก ไม่ใช่เอานักแสดงหน้าใหม่มาเล่นแบบเนี้ย
แต่มันก็เป็นอุบัติเหตุนะคะ พี่ๆก็เห็นอยู่ว่าผู้ชายคนนี้เขาเข้าใจผิดเอง
ผมขอโทษทุกคนด้วยนะครับ
โอ้ยเออเอาเหอะ อิงฟ้าเดี๋ยวไปแต่งหน้าทำผมใหม่ด้วยล้มกิ้งแบบเนี้ยเสื้อผ้าเลอะหมดแล้ว
ค่ะ
เฮ้ยพักกองก่อนเลยพักเลย
นี่ถ้าฉันเป็นนางเอกนะคงไม่มีปัญหาแบบนี้หรอก
พี่บิวพอดีเรื่องนี้นางเอกเขาเป็นวัยมหาลัยนะคะ ผู้กำกับคงเห็นว่าพี่บิวไม่เหมาะ
นางอิงฟ้า
เก็บทรงก่อนนะคะพี่บิว เดี๋ยวคนเขารู้ว่านางเอกรุ่นใหญ่ หน้ากล้องอีกอย่าง หลังกล้องอีกอย่าง
ฝากไว้ก่อนนะอิงฟ้า ฉันไม่จบเรื่องนี้ง่ายแน่
หยุด
มีอะไรหรือเปล่าครับ
นี่นายมีงานทำหรือยังอะ
มีแล้วครับ
ไปลาออกซะแล้วมาเป็นผู้จัดการส่วนตัวฉัน ฉันเพิ่งเข้าวงการได้ไม่นานยังไม่มีผู้จัดการดูแลนายดูซื่อๆดีคงไม่เอาเปรียบฉันหรอกมั้ง ว่าไงจะเป็นปะ ได้เงินเยอะกว่างานที่นายทำแน่นอน
จะว่าไปทำงานแบบนี้ก็ได้เงินเยอะจริงๆนั่นแหละ งานก็ไม่น่าจะยากตรงไหนนะ แค่ดูแลคนคนเดียวเอง เอาวะ
ตกลงครับ เดี๋ยวผมจะเป็นผู้จัดการส่วนตัวให้เองครับ
ดีงั้นเริ่มจากไปซื้อน้ำผลไม้ร้าน บี เอส ซี มาให้ฉัน ตอนนี้
แต่แต่มันไกลจากที่นี่มากเลยนะครับ
นี่แหละหน้าที่ผู้จัดการ รีบไปซื้อมาซะ
ครับ
เฮ้ยอิงฟ้าอิงฟ้าอิงฟ้า พี่มีโปรเจกต์ซีรีส์เรื่องใหม่อ่ะ อยากให้อิงฟ้าเป็นนางเอกอาทิตย์หน้าว่างไหม
ได้ค่ะขอบคุณนะคะพี่ตั้ม
จ้ะกลับบ้านดีๆนะ เอาฉากสี่ได้สองก่อนเลยนะ เออ
พี่ตั้มคะ เมื่อกี้บิวได้ยินที่พี่ตั้มคุยกับนาง คุยกับอิงฟ้านะคะ
ตกใจไปเลยบิว แล้ว บิวมีอะไรเหรอจ๊ะ
มีแน่ค่ะบิวเป็นนางเอกให้พี่ตั้มมากี่เรื่องแล้วอะคะเรื่องเนี้ยบิวยอมลดตัวเป็นนางรองก็เพราะว่าพี่ขอเรื่องหน้ายังจะให้คนอื่นมาเป็นนางเอกอยู่คะ
โหบิวโปรเจกต์ซีรีส์เรื่องใหม่พี่เนี่ยมันเกี่ยวกับวัยเรียนแล้วบิวก็ ไม่ใช่วัยนั้นแล้วอะ
พี่ตั้มคะมันก็แค่ใส่ชุดนักเรียนนักศึกษามันก็จบแล้วอะ
โอ้ยบิว คนดูด่าพี่ตายเลยนะเอางี้แล้วกันเดี๋ยวพี่จะพิจารณาดูบทเด่นๆให้บิวทีแล้วกัน
แน่นะคะ
จ้า ไอ้เต้ยเซตพร้อมยัง พี่ถ่ายแล้ว
งั้นผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
กับอะไร นายต้องอยู่ที่นี่สิ
ฮะ ต้องอยู่อะครับ แล้ว อยู่แล้วต้องทำอะไรอะครับ ที่นี่ไม่ใช่กองถ่ายซะหน่อยนี่ครับ
นี่ นายเป็นผู้จัดการส่วนตัวฉัน ต้องดูแลทุกอย่าง ไม่ใช่แค่ในกอง
อ่ะแล้ว คุณอิงฟ้าจะให้ผมทำอะไรอะครับ
คิดถูกคิดผิดเนี่ย ต้องมานั่งมาร์กหน้าให้ผู้หญิงเนี่ยนะ
รออยู่ เร็วๆสิ
ครับครับ
นายนี่เก่งเหมือนกันเนาะ พอแล้ว เฮ้ยฉันง่วงแล้ว เดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้วล่ะ นายไปนอนได้แล้ว พรุ่งนี้มีออกกองแต่เช้า
ครับครับครับ งานงานงานเว้ยไอ้ ก็เป็นเจ้านายนะเว้ย
พี่ตั้มคะ เรื่องบทที่เราคุยกันเมื่อวานว่าบิวจะเล่นเป็นตัวหลักอะค่ะ สรุปเคาะบทมาหรือยังคะ
เรียบร้อยแล้วจ้ะบิวเด่นพอๆนางเอกเลยนะ
บทอะไรเหรอคะพี่ตั้ม
แม่นางเอกจ้ะ
ฮะ แม่นางเอก พี่ตั้มบ้าหรือเปล่าเนี่ย เรื่องนี้บิวเล่นเป็นพี่สาว เรื่องหน้าให้บิวเล่นเป็นแม่
ว้ายเล่นเป็นแม่นางเอก
คืองี้บิวคือบทแม่นางเอกเนี่ย แบบเป็นบทที่แบบผู้หญิงเคยใจแตกมาก่อนแล้วก็แบบท้องในวัยเรียนด้วยนี่เด่นพอๆนางเอกนะเอาก็บิวขอพี่มาเองบทเด่นๆนี่พี่ก็จัดให้เลยไง แล้วนี่ถ้าไม่มีอะไรเราก็อ่านบทไปนะอีกยี่สิบนาทีพี่ถ่ายแล้วนะ ไอ้เต้ยตั้งกล้องยัง ตั้งเลยเออ
แกยิ้มอะไรของแกเนี่ย
เปล่าค่ะ
แกคอยดูนะ ฉันนี่แหละ จะทำให้แกล่วงลงมาจากฟ้าเลยคอยดู
ค่ะ สู้นะคะพี่บิวหรือว่าจะให้เรียกแม่ดีคะ
น้ำมาแล้วครับ
มันนี่เร็ว หิวน้ำมากเลย
หิวมากเลยเหรอครับ
อืม แกะให้ด้วยนะ
เอาลูกอมไหมครับ
ฮัลโหลค่ะ ซอสิบใช่ไหมคะ อยากได้ข่าวอะไรแซ่บๆ ไปลงเพจไหมคะ
เป็นไงบ้างครับวันนี้เหนื่อยไหม
เหนื่อยค่ะ
Action
ทำไมทำแบบนี้
แล้วพี่มายุ่งอะไรไม่ใช่แม่หนูนะ
เฮ้ย cut cut cut
เจ็บมากไหมอ่ะ
นี่บิวทำไมผิดคิวแบบนี้อ่ะซ้อมหลายรอบอะนะ
เอ้ย ขอโทษค่ะพี่ตั้มบิวลืมอ่ะ อิงฟ้าจ๊ะ พี่ขอโทษนะจ๊ะ
ถ้าไม่ได้ตั้งใจจริงๆ ก็ไม่เป็นไรค่ะ
โอ้ย แล้วหน้าช้ำขนาดนี้จะถ่ายไงวะเนี่ย ไปไปยกกอง
ขอโทษด้วยนะคะพี่ตั้ม
เออเหอะไม่เป็นไร เดี๋ยวรีบไปหาหมอแล้วกัน
ค่ะ
นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่อยๆเดินครับ
โอ้ย โอ้
เฮ้ย ครับ เข้าใจแล้วครับ ผมขอโทษอีกครั้งนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะให้คุณอิงฟ้าติดต่อไปนะครับ ครับ
มีอะไรหรือเปล่าไอ้
ยังไม่เห็นสินะครับ ลูกค้าโทรมา cancel งานโฆษณาทั้งหมด แล้วให้คุณบิวเข้ามาถ่ายแทน ผมขอโทษจริงๆครับคุณอิงฟ้า
ไม่ต้องขอโทษหรอก พวกเราไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อย
มันบังเอิญไปหรือเปล่าครับ ที่มีคนมาแอบถ่ายตรงนั้น ตอนที่คุณอิงฟ้าหน้ามืดนะครับ
เรื่องบังเอิญมันไม่มีจริงหรอก งั้นเราไปกองถ่ายโฆษณากัน
เดี๋ยวเซตชั้นสองไว้เลย เดี๋ยวพี่ขึ้นไป แล้วก็ไปดูบิวด้วยนะว่าเสร็จหรือยัง โอเค พี่ทำธุระแป๊บหนึ่ง เฮ้ย นี่อิงฟ้ามาทำไมเนี่ย พี่บอกแล้วลูกค้า cancel ไปแล้วมาทำไมอีกอะ
ก็มากู้ชื่อเสียงให้ตัวเองไงคะ
พูดอะไรเนี่ย
ขอยืมวอนหน่อยค่ะ
มีอะไร ทำเรื่องเฉาขนาดนั้นเนี่ย หน้าด้านมาเนาะ
นี่ฝีมือพี่ใช่ไหม
พูดเรื่องอะไรหรอ
พี่บิวตั้งใจผิดคิวแล้วทำให้อิงฟ้าเจ็บเราเรียกปาปารัสซี่มาถ่ายใช่ไหม
ถ้าใช่เนี่ยแล้วจะทำไมหรอคะ
พี่ทำแบบนี้เพื่ออะไรอะ
ก็เพราะว่าฉันเกลียดแกไงถ้าไม่มีแกสักคนอะบทนางเอกมันก็ยังเป็นของฉันอยู่รวมถึงโฆษณาชิ้นนี้ด้วย อันที่จริงฉันก็ไม่ได้ทำอะไรนะฉันแค่ทวงสิ่งที่เป็นของฉันคืนแค่นั้นเอง
กล้ายอมรับแบบนี้คงคิดว่าอิงฟ้าทำอะไรไม่ได้สินะ
คนอย่างแกมันจะทำอะไรฉันได้ฉันอยู่วงการมาก่อนแกกระดูกมันคนละเบอร์กันจ้ะ แก ดับแล้วนางเอกดาวรุ่งพัวกับผู้จัดการส่วนตัว
ถ่ายไว้แล้วใช่ไหมคะผู้จัดการ
เรียบร้อยครับ
พี่บิวไม่ต้องสร้างเรื่องหรอกนะคะว่าอิงฟ้าขั้วคนนู้นขั้วคนนี้ คนอย่างอิงฟ้าถ้าจะมีแฟนอิงฟ้าไม่มีทางหล่อแฟนคลับแน่นอนค่ะ แล้วอีกอย่างถ้าจะเป็นไอซ์อิงฟ้าก็ไม่ติดค่ะ
นางอิงฟ้า
นี่บิว พี่คงต้องถอดบิวนะ ทั้งละครโฆษณา รวมถึงซีรีส์ด้วย
กล้าทำแบบนี้กับนางเอกเบอร์หนึ่งได้ยังไงคะ
รู้ตัวว่าเป็นเบอร์หนึ่งอยู่แล้วแต่มาเล่นสกปรกนี้เตรียมตกกระป๋องไปได้เลยค่ะ อิงฟ้าไม่จบแน่เพราะว่าพี่ทำอิงฟ้าก่อน อิงฟ้าก็ต้องเอาคลิปที่พี่ยอมรับไปแก้ต่างเพื่อรักษาชื่อเสียงให้ตัวเอง หวังว่าพี่จะเข้าใจนะคะ ไอซ์เรากลับกันเถอะค่ะ
ครับ งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะ พอดีลูกค้าเขาไม่ยกเลิกสัญญาแล้ว
ยินดีค่ะพี่ตั้ม